สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผมโอ้โหวันนี้มืดนิดนึงนะต้องรีบนะวันนี้เราจะพอดีพี่ไรไม่ได้นะ
สวัสดีครับผม ถูกต้องพี่ วันนี้ ครับผม
ครับผมนะครับเอาวันนี้เรารีบเลยแล้วกันนะครับมีนางฟ้าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับสายใช้งานน้องเอ็กซ์ต้องไม่พลาด
สีเขียวเหนียวซับครับผม
สีเขียวเหนียวซับ
ถูกต้อง
ไม่เอามาจากไหนอ่ะเดี๋ยวนี้ ให้ตูนเคลียร์ได้ไปจากไหนเนี่ยสีเขียวเหนียวซับ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนี้ใช้ได้นะ
ครับผม
นี่ครับโอ้โหฟอร์ดรถกระบะนะครับปี 1997 นะครับเป็น cab นะครับแล้วก็พวงมาลัย power ด้วยนะครับรถสวยๆเลยเครื่องดีแค่สีสวยน้องเอ็กซ์
ครับผม
ล้อแม็กใหม่นะครับยางสะอาดนะครับ
ขาวพี่
คันนี้ก็ไปเร็วนิดนึงนะถือว่าเอามาฝากFC กันนะครับ
เอาไว้ใช้งานได้สบายๆพี่เอ้ย
เปิดท้ายพี่ดูหน่อยว่าแม็กไลเนอร์สวยไหม โอ้ขยันน่าดูเว้ยแย่งกันเปิดเลยวะ
<laughs>
ปีนี้นี่เอาไปเลยนะคนละ2 โล
ไม่พอด้วยพี่เอ้ย
อ่ะไม่บอกว่าทองเหรอ
<laughs> กัญชา
อ่ะสวยแล้ว
อะไรก็มาเถอะตอนนี้
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับปิดฝาท้ายหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็มี roll bar หลังนะครับที่เท้าเหยียบด้วยนะครับสีสันถือว่าพอใช้นะครับถือว่าพอใช้งานได้นะครับก็อยู่ประมาณสักประมาณ 80-90% นะครับนี่ฮะก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับนานๆนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานจริงนะครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคอยู่ นะครับ
พร้อมใช้งานพี่เอ้ย
รถสวยก็เรียบร้อยแต่เบาะภายในสะอาดนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง มืดแล้วแต่ยังพอเห็นนะฮะ เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ฮะเบาะก็ยังสะอาดอยู่นะครับไม่มีขาดแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะสะอาดสะอ้านคอนโซลก็สวยนะครับแล้วก็
รักษาอย่างมากๆ
cab เนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับไม่มีขาดดูเครื่องยนต์ดีกว่า เดี๋ยวดูความเดิมของเขาดีกว่าดูการสตาร์ทของเขาดีกว่า โอ้ยังมือบังอ่ะโอ้โหน้องตูนเอาใหม่ดีกว่าพี่สตาร์ทเอง
เยอะทีเดิม ว่าแล้ว ปิดชึ่งจัดอ่ะ
ดูการสตาร์ทของเขานะครับอ่ะน้องตูนดูเลย
โอ้
นิ้วยังไม่ทันจะหมุนกลับเลยครับผมติดชึ่ง
<laughs> ปิดแล้ว
แค่ดีดนิ้ว
เออ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
แค่ดีดนิ้วเองวะ
ได้แล้วทีมเราเริ่มได้แล้วเอาเปิดฝากระโปรงหน่อย โอ้โหรถเดิมๆ
เสียงนี่บางมากเลยนะ
บางๆนะครับ สุดยอด นี่ฮะโอ้โหเครื่องดีแท็กซี่สวยนะครับ สะอาดสะอ้าน เดิมมากๆนะครับ โอเคเรียบร้อยตรงนี้คันนี้ไม่มีอะไรมาก Ford ปี 97 cab รถสวยๆเลยเอางี้ดีกว่าเอาไปเร็วๆเลยคันนี้ไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวรอดู ครับผม จัดไปพี่พี
เอาไปเท่าไหร่ดี
คันนี้หลักหมื่นพอแล้วพี่พี
เอาไป 79,000 พอแบ่งกันเลย
79,000
All New Ford Cab Ranger ใหม่
จะเล่นอะไรไม่ได้เฮ้ยแต่คันนี้ได้นะฟอร์ดนะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บคอเลยเฮียเจ็บคอเลย All New Forward
เราไม่ต้องจ้างเลยนะ
อ่ะโอเคครับผมไป โอ้โห รถอย่างสวยต้องเอ็ก
โอ้โหพี่เอ้ย คนขับหรือว่ารถแรงกว่ากันเนี่ย
เหมือนเดิมให้พี่เดานะไม่ปวดท้อง คราวที่แล้วก็ปวดท้องทีแล้ว
<laughs> รีบพี่รีบ วัยรุ่นสายซิ่ง
เอาไปเลยคันนี้อ่ะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะรีบไปหน่อย
ถูกต้องครับผม
แต่ว่าโอเคนะเฮ้ยแต่คันนี้ถือว่าเครื่องดีก็สีสวยแล้วก็เครื่องนิ่มมากๆน้องเอ็ก
ก็ฝาก ถูกต้องครับผม ถูกต้องพี่พี
เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ใช้งานจริงได้
ต้องเที่ยวต่างจังหวัดใช้งาน
แล้วก็ขายของ
ถูกต้องครับ
อเนกประสงค์เลย
ได้หมดเลย
79,000 บาท
เหมาะเลยนะ
แล้ว cab ด้วย
ถูกต้องครับ
เครื่องอีซูซุนะจ๊ะ
ใช่แล้วและเครื่องดีมากนิ่งมากพี่พี
เครื่องอย่างดีอ่ะ โอเคเดี๋ยวติดตามต่อพีหน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอกันนะครับ
ต้องครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดรถดีๆอย่างนี้เนาะ
ขอบคุณมากน้องเอ็กซ์สวัสดีครับ
ครับผม